อันนี้ก็เป็นพลับพลึงตัวหนึ่งนะครับ เป็นจริงๆแล้วตัวนี้เป็นพลับพลึงนอกนะครับ white powellii นะครับ สีขาวดูสะอาดมากนะ ดอกเริ่มรวยแล้วครับ น่าจะบานมาสัก เป็นอาทิตย์ละตัวนี้นะครับ เพิ่งมาเห็น กอใหญ่มากครับ จริงๆแล้วขุดแยกกอได้ ไปหลายสิบหัวแล้วนะครับ ตัวนี้ ดอกของเขามีสีขาวนะครับ เกสรถ้าใกล้รวยเราจะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเพิ่งบานจะเป็นสีขาว แบบนี้นะครับ จริงๆให้ดอกยากพอสมควรนะครับ ตัวนี้ น่าจะปลูกมาสักน่าจะเกือบสิบปีแล้วครับ ถึงให้ดอกนะตัวนี้ ไว้พาวลีนะครับ อันนี้กำลังตุมๆอยู่นะครับ นะครับ สามารถหามาปลูกได้นะครับ เป็นพลับพลึงตัวหนึ่งที่ ที่สะสมไว้นะครับ ช่อดอกเขาจะยาว เรียวแบบนี้ ไว้พาวลีนะครับ